จริงแล้วคนทำดีได้ดีเนี่ยไม่ต้องไปให้ใครเห็นก็ได้ เวลาที่เรามองว่าเรามีความสุขที่เราได้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่านึกถึงที่ไรเราก็มีความสุขใจทุกครั้งเห็นไหมคะว่าคนที่เห็นว่าทำดีเนี่ยก็คือตัวของเรา คือคนที่ได้ทำนั่นเองค่ะ เคารพความดีที่คุณได้ทำทำดีแล้วก็อย่ายึดดีอย่าถือดีอย่าอวดดีอย่าเมาดีอย่าหลงดีนะคะให้ทำดีแล้วปล่อยดีค่ะอันนั้นคือที่สุดของดีนะคะไม่ใช่ทำดีแล้วก็ทุกข์เพราะยึดเพราะติดเพราะเมาเพราะหลงอวดว่าดีของเราดีกว่าคนอื่นให้มั่นใจในความดีแล้วก็ทำความดีอย่างตัวตนเล็กๆเป็นอิสระจากความยึดดีด้วย ส่วนทำชั่วได้ดีมีถมไป ถ้าเราไม่ใจบอดจริงๆนะคะเราจะรู้ว่าแค่คิดชั่วก็ทุกข์แล้วค่ะ